สวัสดีทุกคน วันนี้ครับเป็นเกมเกม Roblox ด้วยกับแบบ Grow a Garden นะวู้ซึ่งวันนี้เราจะต้องมาทำสวนเนี่ย เป็นสวน เป็นสวนเนี่ยผลไม้เนี่ยนะดูเพื่อนดิโหโคตรใหญ่ สวนผลไม้แบบของเพื่อนแบบโคตรใหญ่ แล้วก็สามารถปลูกผักอะไรได้นะ นี่ เราต้องมาซื้อเอ่อเมล็ดก่อน เป็นเมล็ดที่เอาไว้ปลูกต่างๆนะฮะ ตอนนี้เรามีตังค์ยี่สิบใช่ไหม อ่ะนะอ๋อนี่ไง ตรงข้างล่างนะ เออ เราต้องมาซื้อเมล็ด นี่เราจะซื้อเมล็ดแครอท ซื้อเลย วิ่ง แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปปลูกนะนี่ นี่เป็นของเรานะ เป็นแปลงของเรา เราจะลงตรงไหนดี เอาตรงนี้แล้วกัน นี่ไง อ่า แล้วก็ อันนี้ shovel พั่วใช่ไหม มันคือพั่ว อ๋อ อ๋อ นี่ไงมันเริ่มโตแล้ว อ๋อ แล้วก็เก็บเอาไปขายได้ นี่คือแครอทของเรา my god อืม เฮ้ย มีคนพูดภาษาไทยเลยขอบคุณ คนไทยเล่นกันเยอะแน่นอนเลย แบบเนี้ย โอเค ขายหน่อย เอ่อ ขายอันนี้ใช่ไหม เย่ได้ตังค์ หลังจากนั้นแล้วก็ไปซื้อมา ขายแล้วก็ซื้อ ขายแล้วก็ซื้อนะทุกคน รอบนี้เราซื้ออันนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าตังค์มีแค่นี้ แล้วก็ไปปลูกใหม่ นะฮะ อันนี้เป็นที่วาร์ปนะทุกคน นี่ อันนี้ อันนี้ แล้วก็ขาย อ่ะ ไป โอเค เราจะลงตรงนี้ นี่ไงได้แล้ว แล้วก็ใช้พั่วนะทุกคน ชึบ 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 นี่ไง เห็นไหม มันมาแล้ว มันเริ่มมาแล้ว ดูดิ เห็นไหม นี่ แล้วก็เก็บแล้วก็ไปขาย โอ้โห ศูนย์จุดสามสามศูนย์กิโล โอเค เอาไป sell โอเค หลังจากนั้นแล้วก็บอกว่าขายเลย อันที่สองนะทุกคน แล้วเขาจะขาย แล้วก็เราจะได้ตังค์มานะ เดี๋ยวเราจะไปดูของคนอื่นบ้าง นี่ โอ้โห คนนี้แบบ อุ้ย คุณโนอานะ ฟาร์มคนนี้โคตรใหญ่เลย นี่ เดี๋ยวจะมาเยี่ยมชมฟาร์มของเพื่อน เอ้ย เก็บได้ด้วย อ๋อ ต้องเสีย Robux นะ เราเก็บของเพื่อนไม่ได้นะ เออ แปลงใครแปลงมันเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็น เอ่อ ชอมเปอร์ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้คืออะไร คุยดู อะไร feed me plant เหรอ ต้องการอะไร seed pack ต้องการมะเขือเทศ ศูนย์ อย่างน้อย ศูนย์จุดห้า กิโล โอเค เราจะ เราจะยังนะ เออ ว่าตอนนี้เรายังไม่มีมะเขือเทศ tomato นั่นแหละ
ชวนเธอมาโดดโยกย้ายออกไปด้วยกันเผาผลาญไขมันทิ้งไป
เราจะไปซื้อเมล็ดมา ขอซื้อเมล็ดหน่อยครับ โอเค
ออกกำลังกายให้สุขภาพดี
ได้เมล็ดแครอทมา เอาไปปลูกนะ
กินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดแก้วสิเรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวันออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา
ปลูกแล้วขายปลูกแล้วขายไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ เกมเกมมันก็จะมีเท่านี้แหละ นะ อืม โตโตโต เป็นไงล่ะ
fit and firm
เรียบร้อยได้แล้ว นี่
down มา up and down ให้ firm firm firm
แล้วจากนั้นเอาไปขายเลย
left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา
ขายครับ
fit and firm ให้สุขภาพดี
ตอนนี้ผมได้ตังค์เท่าที่จะซื้อ อ่า ที่จะซื้ออะไรนะ เมล็ดสตรอเบอรี่นะ เป็นสตรอเบอรี่นั่นเองนะ เรามาซื้อเลย
ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้
แล้วก็ไปปลูกภายในแปลงเรา ปลูกนี้ โอเค สวย แล้วก็ทำให้มันโต ชุบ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 อ้าวทำไมมันไม่โตวะ หรือว่ามันโตช้าหรือเปล่า
พวกเราสุขภาพดีมาเรามาดื่มดื่มนมมีโปรตีนรู้ไหม
เออไหนอะ ดูมองนี้ไม่เห็นนะ ต้อง อ้าว
คาร์โบไฮเดรตในข้าวก็มีมากมายมาลองกินผักวิตามินช่วยให้ผิวใสและยังต้องมีไขมัน
อยู่ไหน หาย เฮ้ย เฮ้ย หายไปไหนอะ อ้าว
ออกกำลังกายให้สุขภาพดีกินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดแก้วสิเรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวันออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา
เฮ้ยหาย What อ้าวแล้วทีนี้ทำไงอ่ะ อ้าว ในช็อปมีเลยไหม อ๋อฟรี อ๋อฟรีร้อยหนึ่ง ขอบคุณมากเลยครับ แต่ว่าตอนนี้เม็ดสตรอเบอรี่หายไปแล้ว ไม่เป็นไรไปซื้อใหม่ก็ได้ ขอซื้อหน่อยครับ ซื้อเลย เราสามารถจ่ายด้วย Robux ก็ได้นะ นี่ ถ้ามันเป็นแบบเม็ดอะเออ เป็นเมล็ดอะโอเค เดี๋ยวมาปลูก หวังว่ารอบนี้คงไม่หายหรอกเนาะ นะ ก็หวังว่านะ โตโตโตเร็ว โตเร็ว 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 หรือว่าเราต้องรอวะ เฮ้ย หายอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย หรือว่าเราต้องปลูกแปลงอื่นหรือเปล่า น่าจะใช่ อะไรอะ โรเอาสามร้อยเจ็ดสิบห้า Robux เหรอ คืออะไร เติบโตพืชทั้งหมด อ๋อ โอเค เราซื้อ อ่า เมล็ดแครอทก่อนแล้วกัน อันนี้ ชึบ เฮ้ย มันเป็นเมล็ดเลยนะเนี่ย ลงเลย แล้วก็ทำให้มันโต ชึบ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  ได้ยัง ได้แล้ว แล้วก็เอาไปขายเลย แล้วก็ขายเลยนะ สวย ไปที่ฟาร์มก่อน เอ้ย ซื้อ ซื้อเมล็ดกันดีกว่า อ่า ผมขอติดต่อซื้อเมล็ด แครอท ผมอยากรู้ว่าแครอทมันสามารถปลูกตรงแปลงนี้ได้ไหม ดูซิว่ามันจะหายหรือเปล่า ก็ไม่หายนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ขายแป๊บ โอเคทุกคน อุ้ย ฝนตก ฝนตกเราต้องรีบไปซื้อเมล็ดเลย นี่ เราต้องรีบไป เพราะว่าฝนตกเนี่ย เขาบอกว่ามันจะช่วยทำให้เมล็ดเนี่ย เติบโตเร็วขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไปดูว่าใช่หรือเปล่า เดี๋ยวรีบปลูกกัน นี่ เอาแปลงแครอทลงนี่เลย โอเค สวย ไปขายกัน โอเค แล้วก็ซื้อเมล็ดมา เราลองแบบลงปลูกไหม เออ มันก็จะโตขึ้นมาเองนะมั้ง เราจะมาซื้อเมล็ดกันต่อ ซื้อเมล็ดแครอทเลย แล้วก็เอาไปปลูกฮะ นี่เลย อ่ะ เราก็สามารถนี่ได้ฮะ ทำให้มันโตเร็วขึ้นได้ แล้วก็เก็บไปเลยสองอัน นี่ นี่ เห็นปะ ทำไมมันมีรูปหัวใจขึ้นมาเนี่ย ตรงแครอท อันเนี้ย เออ ไปดูเหมือนกันนะ เอาไปขายดิ เออ เซล ทำไมมันขึ้นว่า nothing to buy give for ทำไมมันขึ้นว่า nothing to buy อ่ะลองนี้กันขายดิ อ๋อขายได้ หรือว่ามันเป็นเพราะรูปหัวใจหรือเปล่า มันคืออะไรรูปหัวใจ กินได้ไหม เออ เราเก็บไว้กินเองไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อก่อน ซื้อเมล็ด สตรอเบอรี่ด้วยกัน เอ้ย ตังค์ไม่พอนี่หว่า ซื้อได้แค่แครอท ไปปลูกกันเถอะ วู้ชึบ โอเค เราต้องใช้อันนี้พั่ว ชึบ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  ว้าว ได้มาแล้ว นี่แครอท เอาไปขายเลย Sell thank you มาซื้อลองซื้อเมล็ดสตรอเบอรี่ดิ ดูที่ว่ารอบนี้จะโดนแบบ เกรียนอีกหรือเปล่า โอเค ค่อยมันคุ้มค่าหน่อยดิ ปลูกเลย อย่าหายนะ หายไปเนี่ย หายเรียบร้อย โดนเกรียน หรือว่าสตรอเบอรี่มันต้องปลูกหน้าฝนวะ เออ อาจจะปลูกหน้าฝนก็ได้ เพราะว่า โห เพื่อน ขอเยี่ยมชมฟาร์มหน่อย คุณ โอ พี โอ พี แบบอะไรไม่รู้ โอ้ ฟาร์มเพื่อนสวยมาก นี่คือดอกอะไรอะ ผลไม้อะไร มีสับปะรด อันนี้ tomato มะเขือเทศหรือเปล่า อันนี้ต้นอะไรอะเพื่อน นี่ อันนี้ต้นอะไร ไม่รู้นะ องุ่นองุ่น โอ้โห เต็มไปหมดเลย เยอะมาก ตัดไปที่ฟาร์มเรา ไม่มีอะไรเลย เราจะไป เอ่อ ช็อปมีอะไรบ้าง ฟรี เราจะไปซื้อเมล็ดมา เราจะซื้อเมล็ดแครอทไปเลย สองอัน โอเค ตอนนี้เราได้เมล็ดแครอทมาสองอัน ชึบ ลง โอเค แล้วก็ลงงานหนึ่ง แล้วก็ทำการปลูกทั้งสองอัน เนี่ย ได้แล้ว โอเค แล้วก็เอาไปขาย ขายเด้อ เอาไปขาย ปลูกแล้วขาย ปลูกแล้วขายนะ เออ แล้วก็มาซื้อเมล็ดแครอท ได้อีก โอเค ได้มาตั้งหกเมล็ดเลยนะ สุดยอด สวย นี่ลงไปเลย สวย โอเค แล้วก็ทำการปลูก เฮ้ย มันโตโคตรไวเลยทุกคน ผมเพิ่งเห็น เนี่ย เห็นปะ โตไวมาก นี่คือแครอทนะ เราเก็บได้แล้ว เก็บเลย สวย ได้มาแล้วนะฮะ ขาย เอาไปขาย เอ้ย เอาไปขายดิ เซล แตง โอ้โห ซื้อต่อเลย หมดสต็อกแล้วอ่ะ แครอท โอ้ เอาไปปลูกกันเถอะ ไป โอเค แล้วก็ปลูกเลย นะฮะ ปลูก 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 ชึบ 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 โอเค <coughs> เก็บได้เลยไหม นี้เก็บก่อน เก็บ เก็บ มา ไปขาย ชึบ ขายต่อ ขายต่อ ขาย ชึบ เรียบร้อย ขายแล้วก็ได้ตังค์ ขายแล้วก็ได้ตังค์ฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะทุกคนนะ เออ ตอนนี้แครอทหมดสต็อกแล้วอะ เราน่าจะซื้อได้แค่แบบสตรอเบอรี่หรือเปล่า โอเค ลองซื้อสตรอเบอรี่ไปปลูกดูนะ หวังว่ารอบนี้มันคงไม่หายหรอกเนาะ ลงเลย ลงล็อต น่าจะปลูกได้มั้ง อันนี้ผมก็ ไม่รู้ว่ามันได้เปล่า ไม่ครับ ไม่เหลือเลย นี่คืออะไร อ๋อกอง ทำไมสตรอเบอรี่มันปลูกไม่ได้วะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ฝนก็ยังไม่ตกนะ เออ ส่วนเจ้าตัวนี้ เอ่อ ชอมเปอร์นะ เออ ไม่ใช่ ต้องการมขทมะเขือเทศนั่นเอง นะฮะ มาทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปขายกันดีกว่าปะ นี่ แครอท เอาไปขาย เฮ้ย อ้าว มาที่ไหนเนี่ย อะไรคืออัปเดตอะ Animal Update เอาไปขายดิ นี่ไง ชุบ ไปขายเลย เซล สวย ขาย ชุบ อ่า แบบนี้ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน มันก็ไม่มีอะไรมาก เราจะไปซื้อเมล็ด มาทำต่อ ปลูกสตรอเบอรี่ไม่ได้นะนะ เออ แครอท เอาเพิ่มเลยเยอะๆ โอเค สิบอัน my god ไปที่ฟาร์มของเรา แล้วก็ลงเลย ปลูก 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 นี่ โอเค ได้แล้ว แล้วก็ โต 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 เนี่ย แล้วก็เก็บได้ นะฮะ แล้วก็เอาไปขาย ชึบ เกมนี้ก็จะมีประมาณนี้ทุกคน ขายแล้วก็ปลูกต่อ ขายแล้วก็ปลูกต่อ เป็นวัฏจักรไปเรื่อยๆ ผมก็แปลกใจว่าทำไมไอ้แบบรูปหัวใจมันขายไม่ได้นะ เออ เอ้ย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 ฝนตกแล้ว ลองซื้อเมล็ดสตรอเบอรี่ไปปลูกดูแล้วกัน เอ่อ อันนี้ ซื้อเลย เมล็ดเดียวพอ เดี๋ยวปัญหาอีก ไม่คุ้มค่า ไปเลย ลง ลงรถ ตรงนี้ เฮ้ย ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ ทำไมไม่ได้ทุกคน และมีรูปน้ำด้วยคืออะไร อ๋อ คือนี่ใช่ไหม เขาบอกว่าฝนเนี่ย จะทำให้พืชโตเร็ว เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ผมบอกแล้วว่ามันโตขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค แบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย